นี่ครับผม ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม ตกมันนะครับ แต่แม่ควานสามารถเข้าได้นะครับ เมื่อเช้ามีทำใส่อยู่นะครับ แต่ตอนเย็นไม่ไม่ทำใส่แล้วนะครับนะ แบบทำใส่เขาก็ยกงานะครับ ยกงา แล้วก็ยกหัวขึ้นนะครับ ดูครับ แต่แม่ควานทำความสะอาด แม่ควานเด้อสังคมถึงไม่เลียวแม่เด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาด ตกมันนะครับ ออกเยอะด้วยนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง นู่นนะครับผมนะ แต่กินเสร็จนะครับ เขาโยนทิ้งเลยนะครับผม บ่อยครั้ง เขาโยนทิ้งเลยนะครับ แม่ควานต้องส่งเสียงบอกนะครับ อากาศร้อนนะครับผมวันนี้ น่าจะเล่นน้ำน้ำนะครับผม โดยการใช้งวงเป่า นี่ ยืนแบบนั้นก็เพราะว่าขาครับผม มีแต่น้ำมันนะครับผม จนเล็บออกเป็นสีแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เล็บเขานะครับ เป็นสีแดงกันเลยทีเดียว ใช้เวลากินเนิ่นนานเหมือนกันครับผม โยนทิ้งมาปล่อยเลยครับผมเนี่ยจะเก็บอีกไหมอ่ามีเก็บรอบสอง ไม่อิ่มแล้วปล่อยทำไม ไม่อิ่มแล้วปล่อยทำไม อ่ะโยนทิ้งเลยครับนะกินเสร็จก็ได้เวลางัดโซ่นะครับผม <laughs> ธรรมดาครับ ช้างตกมันนะครับ นี่ครับผมให้น้ำลูกชายนะครับนี่ ถึงจะตกมันแต่แม่ควานก็ยังเข้าได้เหมือนเดิม กินเสร็จน้องก็โยนทิ้งเลยนะครับผม ดูแม่ควานนะครับนะ นี่คือช้างตกมันนะครับผมหนึ่งเดียว เลี้ยงช้างพราย ดูครับพยายามคลอเคลียร์แม่ควาน พายสังคม กินเสร็จนี่โยนทิ้งเลยนะครับผม สำหรับพ่อพายสังคม น้องก็ตกมันอยู่ตรงนี้แหละครับผมอยู่ในป่าฝนตกมาก็ตามสภาพนะครับผม ทุลักทุเลนะครับบางวันก็ได้นอนบางวันก็ไม่ได้นอนนะครับ ผมว่า หกโมงเย็นนะครับก็เป็นเวลาช่วงของที่ ฝนตกแล้วนะครับ ดูงานนี้เขาจะเล่นสายยางไหมนะครับผม จะเล่นหรือจะโยนทิ้ง เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับนะ ภาพประทับใจแม่สังคมอ้อนแม่ ควานจะเฮ้อ ใช่ครับผม อ่า ปะเลย โยนทิ้ง ปะ เออ